สวัสดีครับ สปอร์ตนิวประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสิบเจ็ด มีข่าวสารกีฬาอะไรน่าจะจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คล็อปป์มั่นใจนะว่าวาตารุเอนโดจะเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปอีกสักพักใหญ่เลยนะฮะ ก็คล็อปป์ออกมากล่าวนะว่าวาตารุเอนโดเนี่ยถึงแม้จะมีอายุถึง สามสิบ สามสิบเอ็ด ปีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ตามพาสปอร์ตที่ผ่านมานะครับ แต่เอนโดเนี่ยเล่นบอลฉลาดมากนะครับ หาพื้นที่รับบอลได้ดี หาพื้นที่จ่ายบอลดี เกมรับก็เหนียวแน่นนะครับ ส่วนเกมรุกก็สามารถทำตัวได้ด้วย ปีนี้เอนโดมาเนี่ยคนมองว่าเอ้ยซื้อมาการตลาดบอกว่าเฮ้ยมาเล่นดีนะ ล่าสุดคุณได้ดูคาราบาวครับไหมจ่ายบอลใช้ได้นะ หาพื้นที่รับบอล หาพื้นที่ส่งบอลดีมากนะครับ แล้วเล่นตลอด เก้าสิบ นาที ไม่ใช่ เก้าสิบ นาที เล่นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีต่อเวลาจนฟานไดค์มาหม่งเข้านะ ก็ถือว่าวาตารุเอนโดเนี่ยเป็นตัวสำคัญของลิเวอร์พูลปีนี้เลยนะครับ เล่นดีมากนะฮะ ก็ตามลุ้นตามเชียร์ลิเวอร์พูลกันต่อไปว่าจะนับสอง นับสาม นับสี่ ครบไหมปีนี้นะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ